ตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถรีโว่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทรงแหนบนี้รับน้ำหนักประมาณ 3 ตันนะครับ แหนบชุดบนเราเสริมแหนบ2งอเข้าไปข้างละ1แผ่นครับ แหนบ2งอก็คือชิ้นนี้นะครับ เสริมเพิ่มเข้าไป1แผ่น แล้วก็ตัดไล่ระดับแหนบชุดล่างให้นิดนึงนะฮะ แหนบชุดล่างเป็นแหนบกระดานนะครับ20 มิลข้างละ3แผ่นนะครับ พร้อมกับใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดไปด้วยนะฮะ โช้คออโต้พัทนะครับ แกน 16 มิล 1 คู่นะฮะ รับน้ำหนักประมาณ 3 ตันครับ ชุดนี้ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ซึ่งรีโวเนี่ยนะฮะถ้าเราเสริมแหนบ 3 แผ่น 4 แผ่นแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วโช้คเขาจะสั้นนะครับ เพราะว่าโช้คด้านขวานั้นก็อยู่ด้านหน้าเพลานะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนโช้คด้วยให้ยาวกว่าของเดิมนิดนึงนะครับ แหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ ด้านหน้ากับด้านหลังจะเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เขารับน้ำหนักได้ไวขึ้น ถ้าเราเหลือเยอะนะครับ เขาจะรับน้ำหนักช้านะฮะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกยางลองแหนบเข้าไปนะครับ แหนบจะอยู่ประมาณนี้ รีโวครับ เป็นใหม่ป้ายแดงครับคันนี้ รับน้ำหนักประมาณสัก3 ตันนะฮะ ด้านนี้เราใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปนะครับ เหล็กรัดแหนบเราก็หนาใหญ่แข็งแรงนะฮะ ใช้น็อตหัวปีก เป็นน็อตที่แข็งแรงนะครับ แหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ สวยงาม พ่นสีให้สวยๆ แล้วก็ด้านหน้านะครับ อยู่ประมาณทรงนี้ให้ดูครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกยางรองแหนบไปนะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบกระทบกันเสียงดังนะครับ ดูโดยรวมก็จะประมาณนี้ฮะ ให้ดูทางฝั่งด้านนี้ครับ แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ โช้คแกน 16 มิล กับเหล็กรัดแหนบกันบิดอยู่ทางด้านนี้ ตอนนี้รถทำเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับ เป็นรถทรง standard นะ ไม่ได้ทำย่ออะไรนะครับ คันนี้ก็เน้นเอาไปใช้งาน สูงก็อยู่ประมาณ 5 นิ้วกว่าเลยครับนะฮะ คันนี้ใช้ล้อ 15 ด้านหน้าเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับ ดัดแหนบหน้าขึ้นนิดนึงนะฮะ นี่ครับ ขับนิ่มนะฮะ ก็รถเบาก็ยังมีช่วงเด้งให้ ก็สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ ไม่ได้เซตให้ชิดกันเลยนะครับ มาดูทางด้านหลังกันนะฮะ ทางด้านหลังก็จะเหลือช่วงเด้งอยู่นิดหน่อยเช่นเดียวกันประมาณ 1 นิ้วกว่านะครับ ขับรถเบาก็ยังมีจุดยืดหยุ่นได้เยอะพอสมควร ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใส่โช้ค1คู่เหล็กรัดแหนบ1คู่นะครับทรงแหนบนี้ก็ประมาณ3ตันนะครับเดี๋ยวลูกค้าเข้าไปเทสเองครับ นี่ฮะ แหนบก็จะอยู่ประมาณตรงนี้สวยงามพระราม8โอเค ผมแนะนำนะสำหรับรถรีโว่นะครับถ้าใครซื้อรถรีโว่แล้ว ถ้า อยากจะทำย่อนะครับหรือว่า ไม่ได้วางเพลาลอยเนี่ย ก็ควรใส่ล้อ14นะครับเพราะว่าล้อ14เนี่ยเขาจะล้อเล็กกว่านี้นะครับ เขาสามารถที่จะทำย่อได้เยอะพอสมควรแต่ถ้าล้อ15มันย่อมากไม่ได้ครับล้อมันจะติดซุ้มนะนอกจากเราจะทำซุ้มหาให้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครออกรถมาบรรทุกไม่เกิน3ตันเนี่ยใส่ล้อ14ดีกว่าครับนะฮะล้อ15เขาค่อนข้างใหญ่และจะติดซุ้มง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวถามเจ้าของก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรถเนี่ย
ใช้งานจริงๆคันที่สามครับ คันที่สาม
คันนี้มาเสริมแหนบถูกใจไหมเนี่ยสวยไหม
ครับผม ถูกใจครับ
สวยนะ
สวยครับ
<laughs> สวยงั้นกดไลค์ผมหน่อย โอเคใช้ได้นะฮะนี่แหละครับก็เป็นรถรีโว่นะฮะคุณพี่คนนี้มีหลายคันแล้วนะฮะก็คันนี้ก็เป็นก็ไม่คิดเหมือนกันนะเมื่อ2ปีก่อนนะฮะแอบไปถ่ายคลิปเขาอยู่นะครับไปรีวิวรถเขาอยู่ นะครับไม่คิดว่าคันใหม่ป้ายแดงของเขาจะมา เสริมแหนบที่เรานะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อโชคชะตามันพาไปครับ <laughs> เมื่อ2ปีก่อนผมเคยถ่ายคลิปนะฮะ ของ FC ท่านนี้มาแล้วนะครับเขามีรถป้ายแดงอยู่คันหนึ่งเมื่อ2ปีก่อนไปวางเพลาลอยที่อู่ช่างนบของใหญ่มานะครับแล้วก็แอบถ่ายคลิปรถเขาอยู่นะครับคันนี้ก็เป็นคันใหม่ของเขานะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาปรับแต่งที่อู่ปาริชาตเพลาลอย โอเคยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ